ไปดูเหตุการณ์ที่ทำให้ น้ำตาซึมกันบ้างนะครับ เพจกองทัพภาคที่2ออกมาโพสต์ข้อความสดุดีจ่าเริงวีรบุรุษทหารกล้าแห่งปราสาทตาควายโดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าครอบครัวรอคอยการกลับมาของจ่าเริงวีรบุรุษกล้าแห่งปราสาทตาควายจ่าเริงครับจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนทหารกล้าสังกัดร23,003ผู้ยอมพุ่งกายเข้าแลกชีวิตกับข้าศึกเพื่อยึดคืนปราสาทตาควายปฏิบัติหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีของทหารอาชีพไม่ถอยไม่ลังเลและไม่ทิ้งภารกิจ เบื้องหลังความกล้าหาญของจ่าเริงคือหัวใจของแม่ผู้เข้มแข็งดั่งเพชรผู้หล่อหลอมลูกชายให้เติบโตเป็นนักรบที่รู้จักคำว่าหน้าที่มากกว่าคำว่าความกลัว วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวคนเล็กของจ่าเริง ก็ออกปฏิบัติภารกิจ จ่าเริงได้ซื้อจักรยานเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกล่วงหน้า เป็นของขวัญจากหัวใจของพ่อที่รู้ดีว่าภารกิจนักรบผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติไม่อาจเปิดโอกาสให้เขาได้กลับมาอวยพรด้วยตัวเอง จักรยานคันนี้ไม่ใช่เพียงของขวัญวันเกิดแต่คือสัญลักษณ์ของความรัก ความห่วงใยและคำสัญญาที่พ่อมีต่อลูกแม้ในวันที่ตัวเองไม่อาจอยู่เคียงข้าง หลังจากนี้พ่อไม่ได้ติดต่อกลับแล้วนะนี่คือข้อความที่ส่งมานะครับ ลูกสาวคนโต นำเสื้อพ่อมาใส่ ครอบครัวยังคงรอคอยการกลับมาของจ่าเริง เพราะนั่นคือการกลับมาของเกียรติศักดิ์ที่จ่าเริงได้ฝากไว้กับผืนแผ่นดินไทย ขอสดุดีวีรบุรุษทหารกล้าทุกท่านผู้ยืนหยัดจนวินาทีสุดท้ายเพื่อให้คนไทยทั้งชาติยังคงยืนอยู่บนแผ่นดินที่เรียกว่า ประเทศไทย จ่าเริงได้จากพวกเราไปนะครับขณะนี้พยายามทุกวิถีทางที่จะนำร่างของจ่าเริงกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีและคืนให้แก่ครอบครัวของเขาครอบครัวยังคงเฝ้ารอคอยนะครับ ญาติจ่าเริงซึ่งเป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ทหารกล้าที่พลีชีพที่เนิน350ปราสาทตาควาย ที่ยังไม่สามารถนำร่างออกจากสนามรบได้ ให้หมอทรงทำพิธีเข้าทรงเสี่ยงทายเพื่อค้นหาร่างจ่าเริง หมอทรงก็บอกว่า ร่างอยู่ลึก ไกลมาก นำออกมาได้ยาก ขณะที่ญาติก็วอนเพื่อนทหาร ช่วยพาจ่าเริงกลับบ้านด้วย สภาพไหนก็รับได้ทั้งนั้น ต้องการประกอบพิธีตามประเพณีเท่านั้นเองครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครอบครัวและญาติพี่น้องของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนหรือจ่าเริงวัย 38 ปี ซึ่งเสียชีวิตพร้อมกับพลทหารภานุพัฒน์เสาสาณสมรภูมิเนิน 350 ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ขณะปะทะกับทหารฝ่ายกัมพูชาเมื่อคืนวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ตามรายงานยังไม่สามารถนำร่างของทหารกล้าทั้งสองนายออกจากพื้นที่ได้เนื่องจากยังมีการปะทะอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความกังวลใจของคนในครอบครัว ที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยอย่างมีความหวังเพื่อรับร่างของจ่าเริงมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีณวัดห้วยปอตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ในเวลาเดียวกันกับที่รอคอยนั้นนางสาวแสงเทียนยามดีวัย 55 ปีลูกพี่ลูกน้องของจ่าเริงและญาติพี่น้องบางส่วนได้เดินทางไปหานางเกียบ เคลือบคนโทวัย 71 ปีนางเกียบเป็นหมอทรงประจำหมู่บ้าน พวกเขาไปหานางเกียบเพื่อให้ทำพิธีเข้าทรงเสี่ยงทายตามความเชื่อโบราณของคนในท้องถิ่นที่เรียกว่ากาโบน เป็นการทำนายทายทักหรือเสี่ยงทายเพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าดูว่าจะสามารถนำร่างของจ่าเริงมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดได้ง่ายๆหรือไม่และหาสาเหตุว่าเหตุใดถึงยังไม่สามารถนำร่างจ่าเริงกลับมาได้ โดยในขั้นตอนการทำพิธีนะครับผู้ที่มาทำพิธีจะนำข้าวสาร1ถ้วยเงินสด20 บาทมาเป็นค่าครูและมอบให้แก่หมอทรงจากนั้นหมอทรงก็จะนำด้ายสายสิญจน์มาผูกที่หัวกับท้ายของมีดปนากหรือกรรไกรตัดหมากและนำข้าวสารประมาณ5เมล็ดมาวางบนมีดปนากและใช้มือขวาหยิบถือด้ายสายสิญจน์มือซ้ายรองมีดปนากเอาไปวางเหนือถ้วยข้าวสารก่อนที่หมอทรงจะเริ่มบริกรรมคาถาและตั้งจิตอธิษฐานพร้อมมีการทำนายหรือเสี่ยงทายในลักษณะสอบถามว่าร่างของจ่าเริงอยู่ที่ไหนจะสามารถนำร่างกลับมาได้หรือไม่ ซึ่งญาติญาติอยากให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้นำกลับมาจะในสภาพไหนก็รับได้หมด โดยขณะทำพิธีหากเป็นไปตามคำทำนายเสี่ยงทายมีดปนากจะกวัดแกว่งไปมาหากไม่ตรงตามพูดเสี่ยงทายมีดปนากจะอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวนะครับ เมื่อมีการเสี่ยงทำนายสอบถามถึงร่างและวิญญาณของจ่าเริงว่าอยู่ที่ไหน มีดประนากนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหว พอสอบถามว่าร่างจ่าเริงอยู่ที่ไหนกันแน่อยู่ในเขตกัมพูชาหรือไม่มีดประนากกลับเริ่มมีการสั่นไหวช้าๆเป็นระยะระยะ แต่ไม่ไหวแรงซึ่งหมอทรงบอกว่าร่างของจ่าเริงมองไม่เห็นหาตัวไม่เจออยู่ในที่ลึกและไกลมากเข้าไปหาตัวได้ยากลำบาก ซึ่งหมอทรงถึงกับออกปากว่าทำพิธีครั้งนี้ยากกว่าทุกครั้งเลยโดยปกติจะทำไม่เกิน5 นาทีก็รู้ผลแล้วแต่กรณีจ่าเริงกลับทำพิธีติดขัดฝืดๆมองเห็นแบบเลือนรางไม่ชัดเจนเหมือนกรณีทั่วไปที่เคยทำ ก่อนที่หมอทรงจะได้ใช้อีกวิธีในการเสี่ยงทายคือการนำไข่ไก่มาวางบนฝ่ามือซึ่งขณะที่มีการนำไข่มาให้หมอทรงฟองแรกพอหมอทรงหยิบไข่ไข่ฟองนั้นก็แตกคามือก่อนที่จะไปนำเอาไข่ฟองที่สองมาทำพิธีใหม่โดยวางไข่ในลักษณะนอนบนฝ่ามือก่อนจะทำนายเสี่ยงทาย เมื่อสอบถามถึงเรื่องราวต่างๆไข่ใบนั้นก็อยู่นิ่ง แต่เมื่อสอบถามถึงร่างจ่าเริงว่าอยู่ไกลอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชาใช่หรือไม่ไข่ใบนั้นกลับตั้งขึ้นสร้างความประหลาดใจและเศร้าเสียใจแก่ญาติพี่น้องของจ่าเริงที่อยู่ในพิธีเป็นอย่างมาก ด้วยความเป็นห่วงว่าฝ่ายกัมพูชาอาจจะนำร่างจ่าเริงไปเก็บซ่อนไว้ในฝั่งของกัมพูชาจึงทำให้ยังไม่สามารถนำร่างของจ่าเริงกลับมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีความเชื่อได้ซึ่งหมอทรงยังบอกด้วยว่ามองเห็นตัวยากมากและตัวอยู่ลึกและไกลมากส่วนที่เอาไข่มาทำพิธีก็เพื่ออยากจะหาตัวให้เจอและอยากได้ร่างกลับมาโดยเร็วแต่กลับพบว่าได้มาได้อยู่แต่มาแบบฝืดๆจะเอาออกมาได้ยากมากเพราะหาตัวกว่าจะเจอก็เลยทำให้ยาก นางแสงเทียนยามดีวัย 55 ปีญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับจ่าเริงซึ่งมาขอทำพิธีได้ให้สัมภาษณ์หลังทำพิธีว่า ต้องการแค่อยากรู้ว่าจ่าเริงน้องชาย ที่มีข่าวว่าเสียชีวิตที่เนิน 350 ใกล้ปราสาทตาควายเขาเป็นอย่างไรบ้างเพราะตอนนี้ยังหาร่างน้องไม่เจอด้วยความกังวลจึงมาทำพิธีหรือทำนายเสี่ยงทายตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านว่าหากร่างของจ่าเริงน้องชายยังอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยก็ขอให้การค้นหาได้พบเจอร่างเพื่อนำกลับมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลได้อย่างเร็ววันขณะทำพิธีก็มีการเสี่ยงทำนายว่าถ้าอยู่ฝั่งไทยขอให้มีดประนากกวัดแกว่งไปมาแต่พอมีการกวัดแกว่งสอบถามเพิ่มว่า ตัวนั้นอยู่ไกลในเขตกัมพูชาใช่หรือไม่มีดก็แกว่งแรงขึ้นอีกจึงทำให้เชื่อได้ว่าร่างของจ่าเริงน้องชายอาจถูกนำตัวไปเก็บหรือซ่อนไว้ในฝั่งกัมพูชา ส่วนที่ตอนแรกในการทำพิธีที่หมอทรงบอกว่ามันฝืดมันตึงก็เชื่อได้ว่าร่างของจ่าเริงน้องชายถูกจับตัวนำไปไว้ในฝั่งกัมพูชาจึงทำให้พิธีติดติดขัดขัดโดยการทำพิธีในครั้งนี้รู้สึกติดขัดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาขณะที่นางดุมพนิรำวัย 60 ปีญาติของจ่าเริงอีกคนหนึ่งได้วิงวอนขอให้เพื่อนทหารช่วยค้นหาและนำร่างของจ่าเริงน้องชายของตนกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีโดยเร็ววันด้วยเถิดเพราะทางนี้ต่างตั้งหน้าตั้งตารอการกลับมาของน้องชายแม้จะมาในสภาพไหนก็รับได้หมดนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือครอบครัวของทหารกล้า นี่คือหัวใจของคนที่รอคอย สิ่งที่พวกเราทำได้ในเวลานี้คือการเป็นกำลังใจให้แก่พวกเขาสดุดีเกียรติภูมิของจ่าเริงผู้พลีชีพเพื่อชาติไทยของเรานะครับเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวของเขาด้วยและเป็นกำลังใจให้แก่ทหารทราบว่าทหารก็ไม่ลดละในการจะเข้ายึดเนิน350แล้วก็ค้นหาร่างของทหารทั้งสองนายที่เสียชีวิตในสมรภูมิดังกล่าวขอให้ทหารทั้งหมดที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยด้วยนะครับ